เนียนสุดๆไปเลย ถ้าใครมาตัดไม้เนี่ยเลย
มีระเบิดค่ะ
ระเบิดตู้มเลยนะ
เอฟซี
FC TV
ทีวี
สวัสดีค่ะทุกคนเชื่อซี
สวัสดีค่ะ เราชื่อแม่โบค่ะ
เราอยู่ในเกมเลยครับ
มา เรามาทดลอง TNT ใช่ไหม
ใช่ทดลอง TNT มีวิธีการแก้เพื่อนนะแก้เพื่อนไอดีเลย
เธอจะทำวิธีแกล้งเพื่อนเหรอคะ
ใช่เขาบอกง่ายๆเองใช้สองอย่างเองแล้วเราก่อนอื่นเราต้องหาต้นไม้แถวนี้ก่อน ต้นไม้ไหนก็ได้ อ่า ต้นไม้ที่ อันต้นไม้นี้มันมีไก่กุ๊กกุ๊กไก่ เออ นอนนั่น
เราจะแกล้งคนที่มาตัดไม้ใช่ไหม
ใช่ เลย
วิธีทำทำยังไงคะ
ได้เอา เอาอะไรนะมันคืออะไรเนี่ย
TNT ค่ะ คือระเบิด
ไม่ใช่ดิ
Observer ค่ะ
เอา observer มาวาง
เราขุดดินก่อนใช่ไหม
แล้วก็เอา T N T T N T มาวาง แล้ว ก็ ต่อเอ่อดินให้เป็นเหมือนเดิมเดี๋ยวเอาดินมาวางเหมือนเดิม นี่เนียนสุดๆถ้าใครมา
เพื่อนก็จะไม่รู้ใช่ไหมว่ามีอะไรอยู่ข้างใน
เอออยู่ข้างล่างนะคะ
แล้วเขาก็จะตัดต้นไม้ใช่ไหม
ถ้าเกิด ถ้าเกิดเราตัดข้างล่างเนี่ย มัน จะเป็น นี่ ตุ้มเลย
มีระเบิดค่ะ
ระเบิดตุ้มเลยนะ
ว้าว
อีแก
เป็นวิธีการแกล้งคนที่มาตัดไม้ใช่ไหมคะ
ใช่แกขนได้เราเราถอด
แล้วเราจะต้องใช้ observer ใช่ไหมคะ
ใช่ ที่
เราใช้ observer เหรอคะ
หยิบ observer มาก่อนเราต้องขุด ดินก่อน
ดินลงไปก่อน
อ่าขุดดิน
ขุดไปสองบล็อกเหรอคะ กี่บล็อกคะ
นี่จะอยู่ด้านล่างให้หัวมัน มันอยู่ข้างบน อันนี้มัน อันนี้ไม่มีหน้าแต่มันหน้าอยู่ข้างบน ไม้ไง แล้วก็เอา T N T มาวาง ชั้นสุดท้ายเอาดินมาปิดเนียนสุดๆไปเลย ถ้าใครมาตัดไม้เนี่ย มัน จะระเบิดแบบนี้ตุ้ม แบบเนี่ยใครตัดไม้ต้องข้างล่างอ่ะมันจะเบิดตุ้มไปเลย
ค่ะ
เออตุ้ม ตุ้มเป็นโกโก้ขัน
เป็นการแกล้งเพื่อนหรือว่าป้องกันอันตรายจากคนตัดไม้ใช่ไหมคะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย